สวัสดีจ้าแนนซี่จวดจาดมาละค่ะมื้อนี้แนนซี่จวดจาดสิมาใส่ข้าวแล้วก็สิไปยามตุ้มกบนะคะเบิ่งใส่ข้าวใส่ยังใส่เกือบบูดอยู่ ยามตุ้มกบมาต้มป่นนะคะ หนึ่งฮ้อนฮ้อนไปยามตุ้มกบบัดนี้ ใส่ตุ้มกบไว้ มาต้มป่น ไปยามมาละค่ะ ไปยามมาตอนไปอัดบริษัทถือกล่องให้ก็เลยไปยามมาได้สองโต ก็เลยมาเปิดที่สวนผักไฮโดรโปนิกไปยามตุ้มมา มาเปิดบ้างค่ะ สองตุ่มนี้บ่ได้ ไปตุ่มละตู โอ้โอ้ ตุ่มละตู เต้นออกซะล่ะ แอบแอบแอบกบหน้าค่ะต้มป่น ตัวสอง ตัวนี้ตัวใหญ่แอบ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  ไปต้มปดกบปนก่อน ไป ลืม เก็บผักขะแยงไปนำค่ะ ตัดเอาเลย ตอนนี้ขึ้นห้องสูงก็ตัด ลม หอม ผักขะแยงปลูกไว้ หอมมากเลย ไปใส่ต้มกบป่นค่ะ ต้มข้างเลยค่ะ ขาดบ่ได้น้ำปลาร้า เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ จองเครื่อง น้ำปลาร้าใส่ต้มโจมกบ พริกหลอลงไปน้ำจ้ะ ที่สำคัญหน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ส้มน้ำจ้ะ จังสีแซ่บ นี่สีเฮ็ดเองนะคะหน่อไม้ส้มนี่อันนี้ไม่ต้องล้าง เพราะว่านั่นสีบริเฮ็ดเข้ม เอาลงไปเลยค่ะ ใส่บ่หลายใส่น้อยหนึ่ง เวลาไก่จะสุกจะจะจังใส่ผักกระแยง จ้า <coughs> ในระหว่างที่รอต้มกบสุกแนนซี่สิพามาเบิ่งสวนผักไฮโดรโปนิกของน้องแนนน้องแนนก็จะไปปลูกผักหอมเปนะคะที่ข้างหลังเอาดินใส่ไว้เรียบร้อยแล้วสิมาปลูกแต่ว่าสิพามาพี่น้องมาเบิ่งผักไฮโดรโปนิกแนนซี่ที่ปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะ เห็นบ่ สวยบ่คะ ผักกระแยะก็งามงามเลยค่ะ อืมสวยเลย กำลังออกงามๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นผักขะแยะตัดไปเมื่อวานนะคะตัดไปปลูกใหม่ปลูกใหม่อยู่นี่ค่ะนี่จ้ะตัวปลูกใหม่เมื่อวานนี่ ปลูกเมื่อคืน ค่ำๆยังซืนเลย เดี๋ยวอีกสองสามมื้อสิมาอัปเดตว่าหากปลูกเหมือนสดชื่นเลยนะคะ ปลูกเมื่อวาน เดี๋ยวอีกสองมื้อก็ปลงหากค่ะ สวยๆเลยเพราะว่าถ้าตัดใหม่ๆปลูกใหม่ๆมันจะแบบสัดขึ้นงามเลยค่ะยิ่งเพาะยิ่งแตก ให้ปลูกผักหอมเปกันค่ะอันข้างมาข้างในจะเป็น ผักกระแยง งามค่ะยิ่งตัดก็ยิ่งแตกคือกัน ผักหอมเปก็คือผักหอมใบม่อนอันผักหอมใบเลื่อยล่ะค่ะ ผักชีฝรั่ง เอาดินใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแนนซี่กะสีมาปลูกเลยค่ะตัดหากตัดยอดดอกเนี่ย ปลูกคือดำหน้านะคะปลูกไปเลย เอาฝุ่นใส่นะคะเอาดินเอาเอาเอาดินเอาฝุ่นใส่ผสมกันเลย แนนซี่จะใส่ขี้เถ้านำ ปลูกไปเลย บ่ต้อง ในระหว่างรอหม้อต้มกบสุก นี่แหละค่ะกิจกรรมยามเช้าของแนนก่อนไปทำงานนะคะ ก็จะมาทำเบิงสวนคิดแนวกินหนึ่งเขานี่แหละค่ะก่อนยังไป ปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักหอมเปรย์มาคุมนี่ค่ะปลูกง่ายๆมากเลย ปลูกแล้วก็แค่รดน้ำค่ะ ส่วนปุ๋ยนี่บ่เป็นปุ๋ยน้ำนะคะผักหอมเปรย์นี่บ่ละบ่ได้ผักผักชีฝรั่งนี่ปลูกใส่น้ำนี่มันจะได้นานนะเพราะว่าปลูกบ่ค่อยละเคยลดลองปลูกนะก็เลยปลูกใส่ดิน ปลูกใส่ดินไปก่อน แต่ว่าส่วนอันอื่นเนี่ยจะปลูกใส่น้ำเรียบร้อยค่ะเอาน้ำมาหดบัดนี้โอ้หดเปียกค่ะเพราะว่ามันเปียกอยู่แล้วดินมันชุ่มฉ่ำอยู่แล้วเข้ากับมันหดน้ำเอาดินอิ่มน้ำอยู่แล้วรดไม่เยอะสุกละหมอกบเริ่มสุกเอาผักขะแยงลงไปเลยค่ะแยงลงไปเลยหอมๆหม้อต้มกบปิดฝาไว้ต้มกบป่นหอมผักขะแยงค่ะพี่น้องเรียบร้อยปรุงได้ยังอายอันหอนเลยค่ะขั้นตอนแล้วเอาพริกที่เขาต้มมันลงไปตำเลยค่ะตำง่ายนะเพราะว่ามันแหลกแล้วมันมันมันต้มแล้วหอมผักกระแยงตำหมกพริกแหลกเอากบลงไปเลยค่ะกบนี่แน่สี่สิบวันนั่นนะคะต้มตำยัวๆเพราะว่ากบหน่อยกบกับหน่อไม้ส้มลงไปเลยค่ะตำอู้หอมกระแยงกินเสาพร้อมกันเลยพี่น้องหอมลงไปค่ะขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดหอมผักหอมหอมผักขะแยงใส่กันเรียบร้อยไปค่ะพี่น้องไปกินข้าวนำกันปุ่น ไปค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งติบเขา เขาฮ้อน กินก่อนนะสิไปทำงานนะพี่น้อง สองคำอิ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันกด คุยเอาน้ำ ก็ กินสาใจแล้วนะ ข้ามเขานี่ อืม ครับ ไม่ต้องไม่ได้พี่น้อง <coughs> ไม่เคยยัง อืม จาง อืม อืม แค่ไหนแค่ไหน น้ำมัน พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม กันละกันละ ไปกินน้ำกันพี่น้อง ทำแบบพี่น้องบ๊ายบาย